นั่งรอแม่ก่อนไปไปแม่เก็บที่นอนก่อนนะคนเก่งไปไปนั่งรอก่อนรอตรงไหนคะหนูนั่งรอตรงไหน ที่รอแม่อยู่ตรงไหนไปลุกก่อนอึ๊บหาวไปแล้วลุกให้แม่เก็บที่นอนก่อนไปนั่งรอแม่ก่อนนะรอตรงไหนเออนั่งรอตรงนั้นก่อนนะนะขอแม่เก็บที่นอนก่อน เก่งค่ะโอ้ยน้องเก่งมากรอก่อนนะ เอาก่อนนะแม่เก็บที่นอนแป๊บหนึ่ง พอแม่จัดที่นอนเสร็จ น้องก็ก็จะรู้นะก็จะลุกมารอบนที่นอนเพื่อที่จะให้แม่โอเนี่ยดูดฝุ่นที่พื้นค่ะ หาวแล้วหาวอีกก็ต้องรอเพราะว่าเธออ่ะ ไม่ยอมลงไปพร้อมป๊า นั่งรอแม่อยู่ได้ ลงไปพร้อมป๊าป่านนี้ก็ได้กินข้าวแล้ว <laughs> มองมองถอนหายใจด้วยได้ยินไหม ลุกขึ้นสวัสดีค่ะเนี่ยสิ่งที่รอคอยไม่มีอะไรหรอก อ่ะ แม่ให้ไก่ป๊อปสองชิ้น นี่ ไก่ป๊อปแบบนี้นะนี่ อ่ะ อุ๊ย ปิดโทรศัพท์ เอาฝากล้องไปปิดโทรศัพท์ นี่แม่ให้ไก่ป๊อปสองชิ้น มันเป็น อกไก่นะคะ อกไก่ต้มผสมกับ ชีสแท่งนมจามรีค่ะ อ่ะน้องดูชอบมากเดี๋ยวแม่เอาเป็นแบบ เอาแบบชีสแท่งอย่างเดียวให้ อันเนี้ยที่แม่โอเคยบอกว่า ถ้าใครมีไมโครเวฟเนี่ยไอชีสแท่งตัวเนี้ยเอาเข้าไปเวฟเนี่ยมันจะกรอบแบบนี้ค่ะ เห็นไหม อ่ะพอพอเดี๋ยวกินข้าวไม่ได้เดี๋ยวกินข้าวไม่ได้สาว โอเค เตรียมลงข้างล่างกัน ค่ะเพื่อน โอเค <laughs> อ่ะอยากกินอีกไปเอา น้องปลามาให้แม่ก่อนในตะกร้าเร็วเร็วบริหารสมองยามเช้าหน่อยน้องปลาค่ะลูกไม่ใช่น้องปลา yes โอ้ <laughs> บริหารสมองหน่อยนะคะน้องจะได้ ไม่สมองฝ่อเนาะก็เหมือนคนนะแม่โอพูดกับพาเพลินบ่อยๆพูดซ้ำๆพูดบ่อยๆนะ โอ้โหดูเสียงดูเสียงดูเสียงแป๊บนึง ขอเสียงนะขอเสียง อ่ะ อ่ะมันกินแล้วมันต้องก้มลง เอออ่ะโอเคเก่งมากเก่งมากค่ะ ไปสมองวันนี้ใช้ได้ ไอหัวโหนกของแม่อ่ะไปเตรียมลง พร้อมกินข้าว เออไปเอาอะไรลงเอาอะไรลง เอาอะไรลงด้วย มา หยิบมาตัวหนึ่ง ไป มีคนถามว่าทำไมต้องบังคับให้น้อง เอาตุ๊กตาลง ถ้าไม่บังคับให้เอาลงไปเนี่ย หมามันเคยทำทุกวันใช่ไหม พอไม่บังคับให้เอาลงไปเนี่ย พอมันเดินออกมาจากห้อง ถึงตรงบันได มันก็จะกลับเข้าไปเอาอีก เพราะฉะนั้นก็ ต้องให้เอาลงไปเลยทีเดียวค่ะ ได้ไม่เสียเวลาเดินขึ้นอีก บางทีนะเดินลงมาถึงตรงเนี้ย มันกลับขึ้นไปเอาอีกค่ะ ไปให้ป๊าถอดเสื้อนะ เอาปลาคืนป๊าก่อน เอาปลาคืนป๊าแล้วชามมาให้แม่ เอาปลาไปให้ป๊า อ่ะ แล้วเอาชามมาให้แม่ค่ะ เออ มา <laughs> ไม่มันไม่มีแรงเหรอวันนี้ เอาไป <laughs> ไปเลย เออ แบบเนาะสุดสวยคนเก่ง ที่คาบปลา มาแลกขนมนะคะ ตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีค่ะ อยู่ในสภาพนี้นะคะ <laughs> นอนสบายเลยดิดิ ไหนจิจิ <laughs> ดีหันหัวมาทางนี้แม่ไม่เห็นจิมินะ อ่ะ นอนไป มีเวลาอีกหลายชั่วโมงกว่าจะตื่นลงไปกินข้าวเนาะ กินข้าวปะคะ มันรู้เห็นไหม กินข้าวไหม เห็นปะ ถ้าใช่เวลากินข้าวเนี่ย มันจะ เด้งดึงละ แต่อันเนี้ยไม่นะ แล้วก็ดูเนี่ย จะดูสายตานะ คือ ไม่พอใจ นี่นี่ ไม่พอใจแม่ <laughs> ไม่ยุ่งก็ได้วะ